ตอนที่ 95 ตอนนี้หลินเทียนอยู่ในเขตแดนชีพจรเทวะแล้ว ดังนั้นความแข็งแกร่งของเขาจึงไม่ใช่อะไรที่ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนหล่อหลอมร่างกายระดับที่ 6 ตรงหน้า จะสามารถป้องกันลูกถีบของเขาเอาไว้ได้ ที่มันยังไม่ตายเพราะการโจมตีนี้ล้วนเป็นเพราะว่าหลินเทียนนั้นออมแรงเอาไว้ข้าและคนอื่นๆมีหน้าที่เอาจดหมายไปส่งให้กับท่านเจ้าเมือง แต่เจ้ากลับกล้าลงมือกับพวกข้างั้นหรือ กล้านักนะ หัวหน้าของกลุ่มคนเหล่านั้นได้ตะโกนออกมาหลินเทียนได้กระชากคอเสื้อของคนผู้นั้น ก่อนที่เขาจะตบออกไปอย่างไม่สนใจ ส่งจดหมายงั้นหรือ คิดว่าข้าโง่พอที่จะไม่เห็นความเป็นปฏิปักษ์ของเจ้างั้นหรือ เจ้า บุ่ม หลินเทียนได้ยกเท้าเตะไปยังชายคนนั้นจนลอยออกไปไกล ในหมู่พวกเขาทั้งสามคนได้แสดงสีหน้าซีดเผือดออกมาทันทีเพราะไม่คิดว่าหลินเทียนจะแข็งแกร่งขนาดนี้ เหล่าผู้คนรอบข้างล้วนแต่แสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมา เจ้าหนุ่มนี่เป็นใครกันทำไมถึงได้กล้าลงมือกับทหารของจักรวรรดิกัน นั่นมันเขาเป็นนายน้อยตระกูลหลินที่มีชื่อว่าหลินเทียน แล้วก็ยังมีหลินซีอยู่ด้วย นี่ตอนที่ตระกูลหลินยังไม่ล่มสลาย ก็ยังไม่มีอำนาจพอจะต่อต้านกองกำลังของจักรวรรดิด้วยซ้ำดังนั้นอย่าพูดถึงหลินเทียนในตอนนี้เลย เขาบ้าไปแล้วงั้นหรือ แต่ทำไมเขาถึงได้แข็งแกร่งขนาดนั้น เหล่าผู้คนมากมายบนท้องถนน ต่างก็แสดงใบหน้าและในตาที่เบิกกว้าง ณ ตอนนี้เสียงฝีเท้าจากที่ห่างไกลได้ดังเข้ามาอีกครั้ง กลุ่มทหารใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมได้เดินออกมาพริบตาเดียวเหล่าทหารหลายสิบคนก็ได้มาถึงที่นี่ และเบื้องหน้าของพวกเขาก็มีม้าลักษณะอย่างดีถึง3ตัว ซึ่งบนหลังของพวกมันมีชายวัยกลางคนที่ให้ความรู้สึกถึงกลิ่นอายอันน่าสยดสยองออกมา ชายวัยกลางคนทั้งสามนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ของกองบัญชาการของเมืองแห่งนี้ และจากด้านซ้ายไปถึงด้านขวามีชื่อว่าลี่ยุนดง เฉินปิง และเจิ้งโม่ ซึ่งพวกเขาต่างก็อยู่ในเขตแดนชีพจรเทวะกันหมดแล้ว อะไรกัน เฉินปิงได้คำรามออกมาเสียงดัง ทหารที่ยังไม่ถูกหลินเทียนเตะออกไปนั้น ได้แสดงแววตาที่เปล่งประกายออกมา พร้อมทั้งรีบพูดออกมาอย่างดังว่า หัวหน้าขอรับ เจ้านี่มันไม่เพียงแต่ขัดขวางการทำงานของพวกเรา แต่ยังกล้าลงมือกับพวกเราด้วย เขาขัดต่อกฎหมายของพวกเราอย่างชัดเจน ดังนั้นโปรดจัดการมันด้วยขอรับ ไร้สาระ มันเป็นเพราะว่าม้าของเจ้า มันล้มลงก่อนที่จะชนพวกเราต่างหาก และพวกเจ้าก็มาหาเรื่องพวกเราด้วยตนเอง เราทำไปก็เพราะปกป้องตัวเองทั้งนั้น ซูซูได้พูดออกมาด้วยท่าทางที่มีน้ำโห เจ้านั่นแหละพูดไร้สาระ มันเป็นเพราะเจ้าขวางถนนต่างหาก ถึงได้ทำให้ม้าของพวกเราตื่นกลัว ทหารธรรมดาได้ชี้ออกไปทางหลินเทียน พร้อมกับพูดออกมาว่า เขาไม่สนใจต่อกฎของทางจักรวรรดิ แถมยังลงมือทำร้ายเราต่อหน้าผู้คน นี่คือความจริง เจ้าหน้าที่กองบัญชาการทั้งสามคนได้กวาดตามองไปทางหลินเทียนโดยแววตาที่เย็นเยือกเฉินปิงได้พูดออกมาด้วยเสียงเย็นชาว่า ไปจับตัวมันมา ขอรับ หลังจากที่พูดจบแล้วหนึ่งในทหารก็ได้วิ่งออกไปทางหลินเทียนด้วยทันทีซูซูได้พูดออกมาด้วยความโกรธว่า เจ้ากล้าทำเรื่องไร้เหตุผลอย่างนั้นหรือ ณ ตอนนี้หลินเทียนได้ยกมือขึ้น ขวางเธอเอาไว้ก่อน เขาได้หลีตาลง พร้อมกับมองไปยังคนทั้งสามที่อยู่บนหลังม้า และถามออกไปว่า เป็นพวกลูกกระจอกของโจเฮอสินะ เมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้ว ผู้คนทั้งหลายก็ถึงกับเปลี่ยนไปในทันที เจ้ากล้าพูดชื่อของท่านผู้บัญชาการห้วนๆแบบนั้นงั้นหรือ นี่มันกล้าจริงๆ บ้าไปแล้ว หลายๆคนถึงกับตกตะลึงออกมา หลายๆคนได้ก้าวถอยห่างออกไป เพราะกลัวว่าจะถูกหาว่าเกี่ยวข้องกับหลินเทียน ผู้ที่เป็นใหญ่และรองลงมาจากเจ้าเมือง ก็คือผู้บัญชาการกองทหารของเมืองแห่งนี้ และแน่นอนว่าแม้แต่ตระกูลที่น่านับถือ ก็ยังต้องเกรงกลัวและไม่กล้าจะล่วงเกิน แต่ตอนนี้มีคนคนหนึ่งกลับกล้าจะพูดชื่อของชายคนนั้นออกมาห้วนๆนี่มันเป็นการหยามเกียรติกันชัดๆ หนึ่งในชายที่นั่งอยู่บนหลังม้าชั้นดี ได้มีท่าทีที่เปลี่ยนไปเป็นเย็นชา พร้อมทั้งพูดออกมาว่า เอาตัวของมันมา ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม จับมาให้ได้ กองกำลังทหารได้ก้าวเท้าออกไป ด้วยท่าทางที่เย็นชายิ่งกว่าเก่า เหล่าทหารพวกนี้ผ่านสนามรบมาแล้ว ดังนั้นกลิ่นอายของพวกเขาจึงได้น่ากลัวกว่าผู้เชี่ยวชาญธรรมดาณตอนนี้กลิ่นอายเหล่านี้ทำให้หลินซีซึ่งอยู่ข้างๆหลินเทียน อดตัวสั่นไม่ได้ ท่านพี่ นางได้จับชายเสื้อของเขาเอาไว้ ด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนเป็นซีดเผือดด้วยความรู้สึกที่หวาดกลัว เพราะถึงอย่างไรก็ตาม นางเป็นเพียงแค่เด็กน้อยอายุ8 ขวบเท่านั้น เมื่อมองออกไปยังสีหน้าของนางแล้ว ประกายดวงตาของหลินเทียนก็เย็นเยือกยิ่งกว่าเดิม เขาที่ตัดผ่านมายังเขตแดนชีพจรเทวะได้แล้ว จึงได้พานางออกมาเที่ยวเล่นที่ด้านนอก แต่ก็ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ก่อนหน้านี้นางหัวเราะไม่หยุด แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปเป็นคนละเรื่อง ซูซูดูแลน้องสาวของข้าด้วย เขาได้พูดออกมาด้วยสีหน้าที่เย็นชา ซูซูได้พยักหน้าของนาง เพราะว่าตอนนี้นางสัมผัสได้ถึงความโกรธอย่างสุดขีดของหลินเทียนได้อย่างชัดเจน ณ ตอนนี้นางได้จูงมือของหลินซีกลับมา และป้องกันนางเอาไว้ข้างๆ และในเวลาเดียวกันนี้เอง ทหารได้เดินเข้ามา ยอมจำนนซะ หนึ่งในพวกนั้นได้ตะโกนออกมา ซึ่งชายคนนี้ถือหอกแหลมคมเอาไว้ในมือ พร้อมทั้งฟาดเข้าใส่เขาทันที หลินเทียนได้จับปลายหอกเอาไว้ ก่อนที่จะใช้มือขวาต่อยสวนกลับไป จนทำให้ทหารคนนั้นปลิวไกลออกไป เจ้ากล้าขัดขืนอย่างนั้นหรือ หนึ่งในพวกเขาได้ตะโกนออกมา หลินเทียนได้แย่งเอาหอกจากมือของชายคนนั้น พร้อมทั้งยกเท้าขึ้น และเตะอัดออกไปอย่างจัง ซึ่งในครั้งนี้เขาไม่ได้ออมแรงเลยแม้แต่น้อย จึงทำให้ชายคนนั้นตกลงมากระแทกกับพื้น และแน่นิ่งไปในทันที นี่เจ้า ทหารทั้งหลายที่เดินเข้ามา ได้แต่แสดงสีหน้าที่เปลี่ยนไป หลินเทียนได้แสดงสีหน้าไร้อารมณ์ออกมา พร้อมทั้งเหวี่ยงหอกออกไปรอบๆ บุ่มบุ่มบุ่ม ทหารทั้งหมดที่เดินเข้ามาในตอนนี้ล้วนแต่ปลิวออกไปเหมือนกับหุ่นไล่กา และกากเลือดออกมาไม่หยุด เมื่อมองออกไปยังฉากเหล่านี้แล้ว ก็ถึงกับต้องทำให้หยุดหายใจในทันที แน่นอนว่าในผู้ชมบางคนนั้นก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ แต่ตอนนี้พวกเขากลับต้องผงะไป ผิดปกติ ทหารกลุ่มนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญเขตแดนหล่อหลอมร่างกายระดับที่ 7 เลยนะ แต่กลับถูกกวาดออกไปด้วยท่าทางสบายๆงั้นหรือ สุดยอดไปเลย สุดยอดเกินไปแล้ว หนึ่งในพวกเขาได้พูดออกมา ท่าทางของเจ้าหน้าที่กองบัญชาการที่อยู่บนหลังม้าทั้ง3คนได้หม่นหมองลงทันที เฉินปิงที่อยู่ตรงกลางได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าทำลายเจ้าหน้าที่ของจักรวรรดิกลางถนน นี่เจ้ากล้า ในเวลาเดียวกันนี้เอง เสียงกรีดร้องของสายลมก็ได้พุ่งเข้ามา หอกแหลมคมได้ถูกซัดออกมาจากมือของหลินเทียน ก่อนที่มันจะพุ่งทะลุไหล่ซ้ายของเฉินปิง จากนั้นก็ส่งผลให้เฉินปิงกระเด็นตกจากหลังม้าโดยทันที บุ้ม เฉินปิงได้หล่นลงไปกระแทกกับพื้น ซึ่งอยู่ห่างไกลออกไปประมาณ 15 เมตร ก่อนที่เขาจะกากเลือดออกมาคำโต เมื่อเห็นฉากนี้แล้ว ท่าทางของหลี่ยุนดงและเจิงโม่ก็ได้เปลี่ยนไปอย่างมาก กล้านักนะ ลุมมันซะ พวกเขาได้คำรามออกมา ทันใดนั้นเองที่พวกเขาได้กระโดดลงจากหลังม้า ก่อนจะวิ่งเข้าหาเฉินปิงเพื่อดูอาการ และในเวลาเดียวกันนี้ ทหารทั้งหมดก็ได้พุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว ระดับต่ำสุดของพวกเขาอยู่ในเขตแดนหล่อหลอมร่างกายระดับที่ 7 และระดับที่แข็งแกร่งที่สุดของทหารเหล่านี้ ก็อยู่ในเขตแดนหล่อหลอมร่างกายระดับที่ 9 ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งจริงๆ หลินเทียนได้แสดงสีหน้าเย็นชาออกมา พร้อมทั้งพุ่งเข้าใส่ โดยที่เขาไม่หลบแม้แต่น้อย พริบตานี้เอง ทหารที่อยู่หน้าสุดก็ถูกเตะปลิวออกไปด้วยสภาพกึ่งตาย คนเหล่านี้ไม่ได้อ่อนแอ แต่หากเทียบกับหลินเทียนในตอนนี้แล้ว มันเปราะบางเหมือนกับทารกแรกเกิดก็ไม่ปาน ไม่นานเสียงโห่ร้องระงมก็ได้ดังขึ้น ขณะที่ทหารทั้งหลายได้ทรุดตัวลงกับพื้นตามๆกัน พระเจ้า บ้าไปแล้ว หลายๆคนถึงกับอดกลืนน้ำลายไม่ได้ ณ ตอนนี้เสียงเอะอะได้ดังออกไปทั่ว และไม่รู้ว่าดึงดูดความสนใจของใครไปมากมายแค่ไหน ตำหนักแลกสมบัติเองก็อยู่ห่างออกไปไม่ไกล แม้จะมีร้านค้าอยู่รอบๆมากมาย แต่ตำหนักนี้ก็ดูเจิดจรัสเป็นอย่างมาก ตอนนี้ในตัวตำหนักที่สอง ชินเหยาและปูชิกำลังสนทนากันอยู่ แต่หลังจากที่พวกเขาได้ยินเสียงโหวกเวกแล้ว ก็ได้แต่ขมวดคิ้วไปตามๆกัน ก่อนที่ชินเหยาจะชะโงกหน้าออกไปทางหน้าต่าง และเห็นเพียงชายหนุ่มที่กำลังถูกรายล้อมไปด้วยกองกำลังทหารมากมาย แต่กลับสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ขยับแขนนิดหน่อยก็ส่งทหารปลิวออกไปไกล ขยับขานิดเดียวก็เตะทหารอีกคนจนหมดสภาพ และนอนอนาถอยู่กับพื้น แข็งแกร่งจริงๆ เจ้านี่มันสุดยอดไปเลย แม้แต่กองกำลังของจักรวรรดิก็ยังกล้าล่วงเกิน ชินเหยาได้แสดงสีหน้าที่ประหลาดใจออกมา ณ ตอนนี้เองที่นางตระหนักได้ถึงอะไรบางสิ่ง ก่อนที่สีหน้าของนางจะเปลี่ยนไปทันที ท่านผู้ชิ มานี่ มานี่เร็วๆ ชินเหยาได้ส่งเสียงเรียกออกมาอย่างดัง ว่าไงงั้นหรือ ผู้ชิได้ถามออกไป ชินเหยายังคงจ้องมองออกไปที่นอกหน้าต่าง แล้วพูดออกไปโดยที่ไม่หันกลับมามองว่า มานี่ เดี๋ยวท่านก็จะรู้เอง ผู้ชิได้แสดงสีหน้าที่สงสัยออกมา เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เห็นนางหยาบคายแบบนี้ ณ ตอนนี้ผู้ชิได้เดินออกไปและมองออกไปข้างนอก เจ้าหนุ่มนี่กล้าจะลงมือกับกองกำลังของจักรวรรดิกลางถนนเลยอย่างนั้นหรือ กล้าจริงๆ ผู้ชิได้ขมวดคิ้วออกมา ไม่ใช่ ชินเหยาได้ส่ายศีรษะ และชี้ออกไปพร้อมกับพูดว่า ท่านผู้ชิดูที่มือขวาของเขาสิ ผู้ชิได้แสดงสีหน้าสงสัยออกมายิ่งกว่าเดิม พร้อมกับมองตามที่นางชี้ไป ในเวลานี้ท่าทางของเขาได้เปลี่ยนไปอย่างมาก นั่นมัน ในสายตาของพวกเขาได้จดจ้องไปยังแหวนที่อยู่นิ้วกลางมือขวาของชายหนุ่ม ซึ่งอยู่กลางท้องถนน และถูกรายล้อมไปด้วยกองกำลังของทหาร แหวนมิตินั่นไม่ผิดแน่ มันเป็นแหวนมิติของพวกเราที่ซื้อมาไม่นานนี้ และหลังจากนั้นเราก็ได้ขายออกไป แล้วชายหนุ่มคนนั้นกับเจ้าหนูนั่นล่ะ ดวงตาของนางได้เปล่งประกายออกมา เหมือนได้พบกับเรื่องใหญ่ ท่าทางของปูชีก็ได้เปลี่ยนไปเช่นกัน ก่อนที่จะพูดออกมาว่า จะบอกว่าเจ้าหนุ่มที่กำลังสู้กับกองกำลังทหารเหล่านั้น คือน้องชายผ้าคลุมสีดำที่เป็นปรมาจารย์ด้านข่ายอาคมระดับ3เป็นคนคนเดียวกันอย่างนั้นหรือ จะต้องใช่แน่ๆ ข้าไม่มีทางจำแหวนมิตินั้นผิดอย่างแน่นอน ชินเหยาพยายามพยักหน้าของนาง ผู้ชิที่มักจะสุขุมเองก็ได้แต่มองออกไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนถึงช่วงที่ผ่านไปหลายลมหายใจ จึงได้พูดออกมาว่า ใช่แล้ว แม่นางน่าจะจำไม่ผิดอย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นก็อธิบายได้ว่าทำไมถึงได้ไม่เห็นกองกำลังของจักรวรรดิอยู่ในสายตา หากว่าเจ้าหนุ่มนี่เป็นคนคนเดียวกันกับน้องชายผ้าคลุมสีดำแล้วล่ะ ก็มีคุณสมบัติพอที่จะไม่สนใจกองกำลังของจักรวรรดิ พวกเขาได้แต่มองออกไปอยู่เป็นเวลานาน โดยที่ไม่พูดอะไรออกมา เจ้าหนู ในที่สุดก็รู้ความจริงของเจ้าแล้ว นี่มันเป็นเพราะเจ้าเปิดเผยตัวเองนะ พี่สาวไม่ได้สืบหาแม้แต่อย่างน้อย ชินเหยาได้กำหมัดของนาง ด้วยท่าทางที่น่าหลงไหลยิ่งกว่าเก่า ก่อนที่ท่าทางของนางจะเปลี่ยนไปแล้วพูดออกมาว่า ท่านผู้ชิออกไปช่วยเขาหน่อยสิ ผู้ชิได้ยิ้มออกมา ก่อนจะพูดว่า ไม่จำเป็นหรอก ไม่จำเป็นงั้นหรือ ชินเหยาได้ขมวดคิ้วพร้อมกับพูดออกมา ทหารธรรมดาอาจจะไม่ใช่คู่มือของเขาก็จริง แต่เจ้าหน้าที่กองบัญชาการทั้ง3คนนั้น มีชื่อเสียงในเมืองแห่งนี้มากๆ เรียกได้ว่ามีความสามารถพอจะคุกคามเขาได้เลยนะ ชินเหยารู้ถึงข้อมูลในเมืองเฟิงเจียนนี้เป็นอย่างดี ดังนั้นจึงรู้ได้ว่าทั้ง3คนนั้นเป็นคนที่มีชื่อเสียงของเมืองแห่งนี้ ผู้ชีได้ยิ้มออกมาพร้อมกับพูดว่า แม่นางไม่สังเกตหรือว่าน้องชายผู้นั้นได้ตัดผ่านไปยังเขตแดนชีพจรเทวะแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนั้นท่าทางของชินเหยาก็ได้เปลี่ยนไปเป็นหนักหน่วงยิ่งกว่าเดิม เขตแดนชีพจรเทวะอย่างนั้นหรือ ท่านผู้ชิแน่ใจงั้นหรือ นางได้ถามออกมาด้วยสีหน้าที่สงสัยและตกตะลึง อายุ 16 ปี เขตแดนชีพจรเทวะ นี่มันเป็นเรื่องบ้าอะไรกัน ตาเฒ่าคนนี้จะดูผิดได้ยังไง ผู้ชี้ได้ส่ายศีรษะพร้อมกับพูดออกมาว่า อายุ 16 ปี ปรมาจารย์ด้านกายอาคมระดับ3เป็นอย่างน้อย แถมยังเป็นผู้เชี่ยวชาญ เขตแดนชีพจรเทวะ นี่ข้าอยากจะรู้จักจริงๆ ว่าใครอยู่เบื้องหลังของเขากันแน่ ถึงได้สามารถสร้างผู้มีพรสวรรค์ได้ขนาดนี้